ออกไป ออกไป ออกไป
ลูกฉันไม่ดีขึ้นเลยเหรอเป็นแบบนี้ตั้งหลายวันแล้วนะ
อาการแบบนี้หนูว่า
ยึกยักทำไมมีอะไรก็พูดมา
อาการแบบนี้ เหมือนคนถูกผีเข้าเลยนะคะ
ไร้สาระผีมันจะเข้าลูกฉันทำไม
ก็ไม่แน่นะคะเสี่ยพวกไอ้นิวอ่ะมันทำอะไรเสี่ยไม่ได้มันอาจจะเล่นของใส่ลูกสาวเสี่ยแทน
เป็นไปได้เหรือวะ แล้วฉันจะต้องทำยังไง
เราลองเชิญอาจารย์มาไล่ผีดีไหมคะ
งั้นแกไปเชิญมาเลยทำยังไงก็ได้ให้ลูกสาวฉันหาย
<laughs> ไอ้พวกของนอกน่ะเหรอ จะขลังเท่า Made in Thailand
ไอคือของ import คุณภาพ ไม่เหมือนของก๊อปเกรดเอหรอกเว้ย
แกว่าใครก๊อปวะ
อัวเห็นเรื่องสองคงเนี่ย ทำให้อัวเปิดโลกได้จริงๆว่าโลกมนุษย์ของเราอ่ะ เต็มไปด้วยมิก
เกลียดขี้หน้าตั้งแต่เจอเนี่ยนะ มิตรอะไรวะ
มิตรภาพเหรอ
เปล่ามิจฉาชีพไง หยุดหลอกลวงชาวบ้านเถอะนะบาปกรรมบาปกรรม
อ้าวไอ้ติ๋มพูดอย่างนี้ก็สวยเดี๋ยววะ กังฟูอยากเจอมวยไทยปะ
โอ้ยก่อนปราบผีจะปราบคนก่อนแล้วมั้งเนี่ย
หมอผีคราวที่แล้วยังไม่ได้เรื่องเลยและไอ้ติงต้อง3คนนี้จะได้ผลเหรอ
อาจารย์3คนเนี้ยเป็นอาจารย์ชื่อดังเลยนะคะมีคนนับถือเยอะแยะเลยค่ะเสี่ย
เฮ้ยหยุดทะเลาะกันได้แล้วจะทำให้งานอ่ะ
พร้อมครับ
อัวไม่มีทางให้ผีร้ายอ่ะมาก่อความไม่สงบสุขในบ้านของลือได้แน่
คนนี้ประสบการณ์โชคโชนอย่างไอจะช่วยลูกสาวของยูเอง
โอ้ แมงโมบินว่อนเลยว่ะ ต้องฉันนี่เย็นแค่ไหน จอมขมังเวทก็เอาอยู่
เออมันหน้าแบบนี้ก็ดี ตอนเจอของจริงให้มันเก่งอย่างนี้ก็แล้วกัน
เชิญค่ะ
ไหนโม้ว่าเก่งนักเก่งหนาจัดการซิ
เก็บไปดิ เก็บไปดิ
ไม่
เก็บไป
เอาวะ เจ้าไข่เลยเชียว 来秀啊，六柱เจ้าไข่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง นางผีร้ายแกต้องเจอฉัน นะมะอุอะ มะทะมะมะนะโมพุทธายะ ดีนะฉันมีรอยสักคงกระพันฟันแทงไม่เข้า นี่
บอกว่าฟันแทงไม่เข้าแต่รอยนี่มาครบทุกซี่เลยนะ
ไอ้ยา นี่ถ้าไม่มีรอยสักไงเนื้อหลุกไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวฉันจัดการเอง เห็นไหมว่าวิธีของไออ่ะได้ผล
ผีมังไม่ได้กลัวเว้ยมังมีขี้ฟังลือ
ผมคอแทนเลยว่ะดูสิยิ่งข้างหนักกว่าเดิมอีก เอาไงล่ะ ไอ้ผีตัวเนี้ยฤทธิ์มันเยอะถ้าอยากปราบมันใช้ของแค่นี้ไม่พอหรอก
ใช่ใช่พวกเราขอไปตั้งหลักก่อนนะ
หรือพูดถูกจะทำการใหญ่อ่ะ ต้องวางแผนให้มันรอบคอบ
จริงค่ะเสี่ยหนูเคยดูหนังมาเขาจัดพิธีใหญ่โตมากเลยนะคะถึงจะได้ผล
งั้นก็ไปจัดการให้เรียบร้อย ถ้าพวกแกทำไม่สำเร็จอีกเตรียมตัวไปทวนนรกได้เลย
พวกลือว่าผีที่สิงลูกสาวเสียมันเป็นยังไงวะ
ไอว่ามันไม่ใช่อาการผีเข้าธรรมดาแล้วว่ะ
ยอมรับมาซะดีๆว่าพวกแกสองคนน่ะหมอผีเก๊ใช่ไหม
ลือนั่งแหละอย่าทำเนียง
ฉันของจริงเว้ยไม่เหมือนพวกแก นี่
งั้นกล้าพิสูจน์ไหมล่ะใครจริงใครปลอม
พิสูจน์ยังไง
เดี๋ยวไอ้นับ1 ถึง 3แล้วพูดพร้อมกันนะว่าเห็นอะไร
เออ
1 2 3ไม่เห็นผี
ไม่เห็นผี
เอ้า ไม่เห็นเหมือนกันนี่หว่า
ตัวลูกสาวเสียเองอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอก แต่ พวกเรือ เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เราจะเอายังไงอ่ะขืนบอกไปแบบนั้นเสียไม่เชื่อแน่
ดีไม่ดีอ่ะพวกเราจะได้ตั๋วด่วนทัวร์นรกแทน
ถ้ามันอยากจัดพิธีมาก งั้นเราอ่ะ จับให้มันหน่อยไหมล่ะ
อะมะทะอะมะทะมานะมาตาปิตุมุมะจังงัง
ทำไมฉันต้องเข้ามาอยู่ในนี้ด้วย
พิธีจะสำเร็จได้ต้องให้สายเลือดเดียวกันช่วยกันต่อสู้
ถ้าจะให้ไล่ผีอ่ะ เสียต้องช่วยกันอีกแรงนะ
มานะมานะ
พลอยพลอยเป็นไรลูกพลอย พวกแกทำอะไรลูกฉัน ไอ้พวกต้มตุ๋นกล้าหลอกฉันอย่าอยู่เลย
เดี๋ยวใจเย็นก่อนครับใจเย็น
เฮ้ยยังไม่เห็นผลเลยอย่าเพิ่งใจร้อนนะ
พวกว่าสำเร็จนะไม่เชื่อก็ลองดูสินะ
สำเร็จอะไรวะ
เฮ้ย
ยิงสิ ยิงเหมือนเคยยิงผมอะ
เฮ้ย
ฉันไม่เหลืออะไรเลยก็เพราะแก
ยาที่แกขายอะมันทำลายชีวิตฉัน
อย่าเถอะนะฉันขอร้องถ้าไม่มีร้านนี้ฉันทำมาหากินยังไงอย่าทำเลย
นี่ แค่เตือนนะถ้ายังเบี้ยวอีกอ่ะคอยดูเสี่ยเขาไม่ปล่อยกันไว้แน่
ไปกลับ
ผมไม่กล้าแล้วครับเสี่ยไว้ที่น้ำเพื่อ
คิดว่าฉันจะปล่อยคนทรยศอย่างแกเหรอเฮ้ยจัดการมัน
ไว้ชีวิตผมครับเสี่ยแต่ผมเลยนะครับ อย่า
ไอ้พวกบ้าตายแล้วอย่ามายุ่งกับฉันสิ
ผมได้รับแจ้งมาว่าได้ยินเสียงจากบ้านหลังนี้
ใช่ครับคุณตำรวจพวกผมเป็นพยานได้ไอเสียนั่นมันยิงมั่วซั่วไปหมด
เข้าไปจับมาเลยครับตัวการมันอยู่ข้างใน
ฉันผิดไปแล้วที่สังเกตพวกแกอย่ามาหลอกน้องฉันเลย ฉันจะเลิกค้ายาแล้วนี่เนอก็ไม่เอาไว้ชีวิตฉันเถอะ
เชิญครับ
แผนแกนี่สุดยอดจริงๆเลยวะ
อยากไล่พิธีนักพวกอ้วก็จักให้ไง
แต่เป็นแผนเปิดตาทิพย์นะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการสืบสวนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ พวกผมยินดีช่วย
ก็เล่นสารภาพเองทั้งหมดเปลือยขนาดนั้น คงโดนไปหลายคดีแล้วมั้งครับ
ความผิดชุดใหญ่เต็มแม็กยิ่งกว่าตอนรัวซะอีก
คดีใหญ่น่าจะสอบสวนกันยาวเลยครับ ส่วนลูกสาวเสี่ยหมอคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลอนจากการเสพยาครับ
แล้วว่าแต่ไอ้พวกลูกสมุนมั้งล่ะ
ได้เบาะแสมาแล้วครับกำลังเร่งจับกุมอยู่ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
สำเร็จไปอีกหนึ่งเคสเนาะไม่คิดเลยว่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
แต่เอาตรงๆนะ ตอนแรกอ่ะอัวไม่ค่อยชอบขี้หน้าพวกลื้อสองคงหรอก แต่ตอนเนี้ยเริ่มโอเคขึ้นมานิดนึงละ
แต่จะว่าไปพวกเราร่วมมือกันก็เข้าท่าดีว่ะ
หรือเราจะฟอร์มทีมทำงานร่วมกันดีไหม
แก๊งไสยศาสตร์รับแก้ปัญหาผีๆอะไรแบบนี้เหรอ
อัวว่ากันน่าสนใจนะ
อืม